ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน สูตรเลขเด่นวันนี้มีเลขอะไรบ้างมาดูนะครับ สถิติการคำนวณให้เรียงตัวเลขแบบนี้นะครับ อย่างงวดที่แล้วที่ออก สามแปดสามแปด อันนี้คือรางวัลที่หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง นะ แล้วก็สามตัวหน้า สามตัวท้าย นะ เด่นชุดนี้ แปด กับ สาม ออก สาม สอง อันนี้ สาม กับ แปด ออก สาม แปด อันนี้สูตรบวกห้าได้ แปด แปด บวกห้าได้ สิบสาม อันนี้สูตรเลขเด่นนะครับ อันนี้เคยลองเฉลยให้ดูไปแล้วหลายๆงวด นะครับ สองบวกห้าเป็น เจ็ด เจ็ดบวกห้า สิบสอง สองกับเจ็ดออก สาม เจ็ด หมายเลขเจ็ด ห้ากับศูนย์ออก ห้า เก้า หมายเลขห้า ห้ากับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ นะ คือสองตัวมาตัว อันนี้เลขเด่น นะ เคยลงให้ดูไปแล้วนะครับ แปดกับสามออก สาม สอง สามกับแปดออก สาม แปด อันนี้งวดต่อไปนะฮะ ติดตาม หนึ่งธันวา ก็จะมีเลขเด่น อันนี้ก็อีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรนี้ก็สำหรับเพื่อนๆที่ ดูที่เฉลยให้ดูในรอบ ก่อน นะครับ ก็ให้บวกตรงนี้นะครับนะ รางวัลที่หนึ่งที่ออกมานะครับ แล้วก็เลขท้ายสองตัวสามตัวหน้าสามตัวท้าย ตัวสีแดงบวกนะครับ เจ็ดสี่นี่ได้สิบเอ็ดคือหนึ่งบวกอีกศูนย์ก็เป็นสิบเอ็ด หนึ่ง พอได้หนึ่งอันนี้เฉพาะหลักสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่นี้คือจะมาหลักสิบ นะ จับคู่กับหลักหน่วย เอาตำแหน่งนี้บวก พอเรียงเสร็จแล้วก็สี่บวกสองได้หก บวกอีกสองก็เป็นแปด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง จับคู่ หลักสิบกับหลักหน่วย หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับ แล้วก็สอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง นะ แล้วก็สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง นะครับ แล้วก็สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าหน้ากว้างหลักสิบ สี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ หลักหน่วย แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ตัว สี่ สี่ สิบหก สิบหก คู่ หน้ากว้าง งวดละ สิบหก คู่ ลองไปย้อนดู นะครับ นะ อันนี้คือสถิติทางเดินมานะครับ นะ อย่างงวดนี้บวกรวมแต้มกันได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ออก สาม สอง ออกมา สาม สอง นะครับ นะ อย่างงวดนี้ออกมาเลขอะไร สอง หนึ่ง สิบหกพฤศจิกาแล้วก็สามแปด นะครับนะเราไปย้อนดูนะครับตรงๆนะฮะ นะก็สถิติถ้าใครไม่มีสถิติก็ลองจดดูนะครับหลายๆงวด ที่ผ่านมานะครับ นะ หลายงวดที่ผ่านมาเจ็ดสามได้สิบ สิบคือศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สามมาตัว อันนี้เฉพาะหลักสิบ หลักหน่วยก็ศูนย์ สี่ สามเป็นเจ็ด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ก็จับคู่ทั้งหมดนะครับผลที่ออกคือสาม เจ็ด สาม เจ็ด มาสามหลักสิบ เจ็ดหลักหน่วยออกสาม เจ็ด นะลองไปไล่ดูนะครับ นะสาม สี่ ห้า หกกับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะบวกรวมแต้มกัน นะจับคู่ทั้งหมดออกห้า เก้าหลักสิบมาห้าหลักหน่วยมาเก้าออกห้า เก้า นะครับนะเดินยาวๆนะครับ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งกับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ออกศูนย์ ศูนย์เลขท้ายสองตัว นะครับ นะให้บวกรวมแต้มกัน หนึ่ง สอง สาม สี่หลักสิบ หลักหน่วยรวมแต้มกันได้สิบ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะให้บวกรวมแต้มกันเฉพาะตัวสีแดงจะมีหลักสิบกับหลักหน่วยหลักสิบบวกเสร็จก็เพิ่มแต้ม หลักหน่วยบวกเสร็จแล้วก็เพิ่มแต้มนะออกสาม สองตรงๆงวดที่ผ่านมาก็ นะครับนะสำหรับท่านที่ติดตามสุดชุดนี้สิบเอ็ดคือหนึ่ง สอง สาม สี่หลักสิบ หลักหน่วย ได้แปด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งจับคู่ทั้งหมด นะครับนะสี่ สี่ สี่ หกตัวออกสอง หนึ่ง ออกสาม แปด นะเมื่อเรารู้ที่มาแล้วก็งวดต่อไปเราจะคำนวณ ได้เลขอะไรก็มาดู นะมาดูกัน นะครับ สิบหกพฤศจิกาก็รอผลวันที่หนึ่งธันวานะที่ออกสอง สอง หนึ่ง สาม แปดแล้วก็สามตัวหน้าสามตัวท้าย นะเรียงเสร็จหาหลักสิบ สาม หกเป็นเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะถ้าเราเช็คแล้วมันก็จะมาหลักสิบตลอดนะครับแล้วก็มาดูหลักหน่วย นะครับ สอง แปดได้สิบได้สิบห้าก็เอาห้าเพิ่มแต้มห้า หก เจ็ด แปดใช้สี่ตัวนะครับนะ หลักสิบกับหลักหน่วยจับคู่แปด ห้า หก เจ็ด แปด แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด แปด แปด เก้าหลักสิบก็เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปดนะครับนะ ได้แล้วนะครับแล้วก็ศูนย์ถ้าศูนย์มาศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปดนะครับ แล้วก็หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดถ้าหนึ่งมานะครับนะชุดนี้เดินดีก็อันนี้วิเคราะห์ให้แล้วนะครับในงวดต่อไปเป็นการทดสอบความน่าจะเป็น เราคำนวณตามหลักสถิติแล้วก็มาเรียงอย่างที่บอก นะครับนะ ก็สำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านก็ที่ชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ นะงวดต่อไปก็สำหรับท่านที่ยังไม่มีเลข จะเสี่ยงโชคลอตเตอรี่รัฐบาลก็ลองไปเปรียบเทียบดู นี่ก็ถ้าเราไปย้อนดูหลักสิบกับหลักหน่วยก็ลองไปย้อนดู นะสำหรับท่านที่อยากจะได้ เรียนรู้สูตรอยากได้สูตรตัดก็นะ สอบถามได้ตรงก็โทรมาชุดตัดชุดเด่นก็จะมีอีกแนวหนึ่งนะครับแบบนี้ นะ สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกห้าได้สิบสามนะสามสามสามแปดแปดสามแปดแปด อันนี้หลักสิบสองตัวหน่วยสองตัวหวยสี่คู่ นะครับนะก็ไปเทียบกัน นะสูตรหนึ่งสูตรสองเทียบกันก็ นะมันจะมีตรงกัน นะครับอันนี้ก็เรียกว่าสูตรบวกห้าอีกสูตรหนึ่ง นะครับนะ นะ ศูนย์บวกห้าได้ห้าบวกห้าได้ศูนย์สี่บวกห้าได้เก้านะครับศูนย์เก้าศูนย์สี่ห้าเก้าห้าสี่ออกห้าเก้า นะครับสองตัวมาตัวนะครับศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าออกศูนย์ศูนย์ นะครับ นะก็แปดเจ็ด แปดสองสามเจ็ดสามสองออกสามสองนะอันนี้ไม่เกินสี่คู่ นะ ก็เรียกสูตรเด่นสูตรตัดสูตรหนึ่งสูตรสองเทียบกันนะสำหรับท่านที่อยากจะได้ข้อมูลแบบนี้จะมีคำเฉลยหลักสิบกับหลักหน่วยให้นะครับสองตัวมาตัวหลักสิบหลักหน่วย นะครับนะสอบถามเพิ่มเติมเรียนรู้สูตรก็ทักไลน์ได้โทรมาได้ครับ นะความชัดเจนนะ นะก็ นะครับอย่างหน้ากว้างเราก็คำนวณให้แล้วก็ลองจดไปเปรียบเทียบดู นะครับนะอันนี้คือหน้ากว้างเขาเรียกว่าหน้ากว้าง นะครับนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ ก็ขอมีความโชคดีกับกลุ่มเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ นะอันนี้ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับนะอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมในการเรียนรู้สูตรก็แอดไลน์ทักไลน์เข้ามาสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ